คราวนี้มาดูในส่วนของตัวแทนพรรคกล้านะคะที่มีการยื่นข้อเสนอ เก้า ข้อเพื่อจะยกระดับมาตรการแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะในส่วนของ ยังสูงอยู่นะคะอาจจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร็วค่ะ วันนี้นะคะในส่วนของนายณัฐชาวัฒยาสิริผู้เสนอตัวสมัครรับเลือกตั้งเขตคลองสามวาแล้วก็นายเอกชัยผ่องจิตนะคะเลขานุการพรรคกล้ากทมนำคณะผู้เสนอตัวนะคะสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่กทมรวมตัวกันยื่นหนังสือเป็นข้อเสนอนะคะในการที่จะยกระดับมาตรการแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็มีไปถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผ่านทางเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเนื่องจากว่าปัญหาการระบาดเนี่ยยังคงยาวนานจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังมีจำนวนสูงก็คือหลักหมื่นถึง สองหมื่น คนต่อวันเรื่องนี้นายณัฐนันท์บอกว่าข้อเสนอที่นำมายื่นเกิดจากประสบการณ์ที่สมาชิกพรรคกล้าเนี่ยไปประสบพบเจอระหว่างที่ลงพื้นที่แม้ว่าทางกทมจะตอบสนองนะคะแนวทางการจัดตั้งศูนย์พักคอยแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นบางศูนย์นะคะใช้เวลาพิจารณา สามถึงห้า วันกว่าจะได้รับการแยกตัวพักคอยทำให้เกิดการระบาดในครอบครัวอยู่ดี แล้วก็ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่มีการตั้งนโยบายไว้จึงต้องจัดการให้เร็วที่สุดแล้วก็สำหรับข้อเสนอ เก้า ข้อที่ทางพรรคกล้าเขามองว่าน่าจะทำได้จริงเนี่ยนะคะก็คือประกอบด้วย หนึ่ง เอ่อ เร่งเพิ่มหน่วยตรวจเชิงรุกนะคะให้มันเพียงพอมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะประการต่อมาคือต้องรับผลการตรวจ เอ ที เค เข้าศูนย์พักคอยทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ขอขยายการดูแลไปถึงระดับสีเหลือง ขยายช่วงอายุถึง เจ็ดสิบห้า ปีประเด็นต่อมาคือการเพิ่มศักยภาพให้ศูนย์พักคอยที่พร้อมจับคู่กับโรงพยาบาลสนามแล้วก็สี่นะคะสนับสนุนให้มีการตั้งศูนย์พักคอยในระดับชุมชนและห้าคือการเพิ่มอำนาจหน้าที่สำนักอนามัยและศูนย์สาธารณสุขในพื้นที่ขับเคลื่อนเชิงรุกในการดูแลผู้ป่วยและหกคือการเพิ่มเจ้าหน้าที่ประสานงานและคู่สายให้เพียงพอต่อการติดต่อด้วยเจ็ดคือการเร่งเสนอปลดล็อกนะคะการจัดซื้อวัคซีนและการกระจายการฉีดวัคซีนด้วยและแปดค่ะคือการครอบคลุมการให้บริการแก่คนต่างด้าวและเก้านะคะให้กรุงเทพมหานครนั้นเพิ่มศักยภาพในทุกๆด้านเพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะ